เราจะมาเริ่มการเปลี่ยนถ่าน กุญแจรถเบนซ์กันนะครับ ก่อนอื่น แกะ กุญแจออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ดัน นะครับ ดันตรงนี้นะครับ ดันนะครับ ดันขึ้นไป นะ เสร็จแล้วกุญแจ สำรองก็จะเด้งออกมานะครับ อย่างนี้นะครับครับ เด้งออกมาเสร็จ เราก็ใช้กุญแจสำรองนะครับ ตัวนี้นะครับ ดัน เข้าไปตรงมุมนี้นะครับ ในรูตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปมันจะเด้ง เด้งขึ้นมา ฝาครอบจะเด้งขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะเจอถ่านนะครับ เราก็สามารถดูหมายเลข ที่อยู่ในถ่านนะครับ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบซื้อ ที่เซเว่นก็ได้นะครับ แกะนะวิธีแกะก็คือการแงะ ใช้เล็บก็ได้หรือใช้อะไรที่แบบ งัดตรงนี้ได้นะครับแงะขึ้นมานะ ถ่านก็จะหลุดออกมานะครับ ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ ปิดเข้าไปอย่างเดิมนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปแล้วก็ปิดเข้าไปอย่างเดิมนะแล้วก็เสียบกุญแจสำรองเข้าไปที่เดิมนะครับ เสียบเข้าไป ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆครับ เปลี่ยนถ่านรถเบนซ์ ครับผม